สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมก็จะมาถ่ายทำรีวิว เกี่ยวกับเส้นทางที่ ริมแม่น้ำน่านนะครับ นี่ก็เส้นทางที่ริมแม่น้ำน่านตอนนี้สะพานที่ข้ามมา จะเข้าไปโรงพยาบาลน่านนะครับท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศครับเส้นทางนี้ดูว่า ข้างขวามือคุณผู้ชมท่านผู้ชมก็จะเป็น แม่แม่น้ำน่านนะครับไปดูเส้นทางนี้ที่เขาสร้างใหม่เอ่อเป็น เขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อน ริมตะฝั่งกั้นกันน้ำท่วมนะครับมาดูว่าเส้นทางนี้จะไปถึงไหนนะครับไปดูกันเลยครับ โอ้ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำน่านครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ แม่น้ำน่านครับโอ้เส้นทางนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ครับ โอ้ตอนนี้ ข้างทางนี้มีค่าอะไรสมัยก่อนไม่มีค่าน้ำท่วมบ่อยแถวนี้ครับ โอ้โหนี่มีดินแถวนี้ล้อมรั้วมาเลยครับโอ้โห สุดยอด อ๋อที่ดินแถวนี้รู้สึกมีมีมูลค่าครับโอ้ยออกทางนี้คุณผู้ชม ผมคิดว่ามันจะไปสุดทางนู้นนะคุณผู้ชมโอ้ยออกทางนี้อ๋อ ผมว่าฟากนู้นก็ อ๋อเอาเป็นยังไงทำไม หรือมันเป็นเป็นที่ดินของอื่นคนอื่นเขา อ้าวเราก็วกมาอย่างนี้อ้าวจะเข้าไปไหนเอ่ยตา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 ยงานนี้ โอ้ตาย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  เออตาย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 งานนี้เดี๋ยวผมจะลงเข้าไปทางนี้ครับไหวหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหผมผมเก็บมือถือก่อนครับ เออคุณผู้ชมให้เราถ่ายทำใหม่ นี่ครับ ทางนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ครับนี่ครับ เราก็จะออกมาทางถนนนี่นะครับ ถนนเส้นทางเอ่อ ตรงนี้ครับโอ้ โอ้ อย่าหลงเข้ามานะคุณผู้ชมวันนี้หลงเข้ามานะคุณผู้ชมครับเราเป็นเรื่องแล้วครับถ้ารถยนต์นี่เป็นเรื่องเลยครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นรถยนต์นี่เป็นเรื่องคุณผู้ชม อย่าหลงเข้ามานะครับ นี่ออกทางนี้ครับคุณผู้ชมนี่ออกทางนี้นี่นี่ โอ้ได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 ้ หมดท่าเลยครับคุณผู้ชม เออ โอ้ไม่เข้าไปแล้วเข็ดครับเข็ด เข็ดหลาบเลย เส้นทางนี้ไม่เคยไปเนี่ยคุณผู้ชม เราออกมาเส้นทางนี้ดีกว่าครับ โอ้ คุณผู้ชมพอแล้วครับเพราะว่าเรามาสุดตรงนี้ครับแถวบ้านบุพารามเราเราปิดคลิปกันเพราะว่าผมว่าใช้เวลาเยอะมากครับ